สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ วันนี้มาหาย่าหน่อยกับปู่สำ เห็นบอกว่าจะทำอะไรครับแม่วันนี้
วันนี้ว่าจะปลูกลูกกระจับ
โอ้
ลองดูลองดู
ลองดู เห็นแต่ในคลิปเนาะแม่เนาะ
เห็นแต่ในคลิป
เป็นยังไงบ้างหลานไปอยู่ต่างจังหวัดนาน
ก็หลานมาถึงแล้วก็ดีใจ
อืม
สุขภาพจิตก็ดีสดชื่น
ใครซึ่งของ
แจ่มใส
สู่สุขภาพจิตใคร
หลาน
อ๋อ หลานหนึ่งนึกว่าแม่
ตะกี้เป็นห่วงนึกว่าจะเหนื่อย
อ๋อ นึกว่าหลานจะเหนื่อย
เออเพลีย แต่กลับมาก็สดชื่นอยู่เหมือนเดิม
ผิดคาด
ผิดขาด
เออ
ย่าก็ขอบคุณย่าเอ่อย่าทิพย์ย่านกย่าคุณย่านกน้อยคุณย่าทิพย์แล้วก็ปู่พรมแล้วก็คุณลุงคุณลุง
เฉลิม
เฉลิมเหรอ
อืม
พี่ชายย่านกน้อยนี่
เฉลิม
ขอบคุณหลายๆสำหรับลูกกระจับที่ให้มา
<laughs>
ย่าหน่อยก็จะอนุรักษ์พันธุ์ไว้
เพิ่น เพิ่นไม่ว่าเพิ่น
ต่อไป
เพิ่นเหมือนย่านก ใจดีใจดี
ใจดีใจดีทั้งครอบครัวเนาะ
ทั้งพี่ทั้งน้อง ใช่
น่ารักจริงๆอบอุ่นดีใจที่เมเดไปอยู่หลายวันก็ดูก็อบอุ่นดีเนาะ
แล้วเป็นไงบ้าง ถ้า ถ้าหลานจะไปอยู่ที่พิษณุโลกคิดยังไง
ก็ไม่ได้คิดยังไงก็แล้วแต่
อืม
ถ้าสะดวกถ้าทางนั้นสะดวกแล้วก็เมเดสะดวกก็แล้วแต่
ครับ
ก็สนับสนุน
มันก็ไม่ไกลเนาะ
มันก็ไม่ไกลก็ไปอยู่นู่นก็เห็นกันทุกวันก็เลยไม่คิดถึงเท่าไหร่ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะไม่เห็นหน้าเห็นตาก็คิดหนักอยู่แต่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้มันดู
ในคลิปอยู่แล้ว ใช่ ลงคลิปทุกวันเลย
ลงคลิปกันทุกวันเห็นหน้ากันอยู่ทุกวันก็อยู่ได้
บางทีเช้ามาเย็นก็ถึงแล้ว
เออ เออ
ไม่ได้มีอะไร
ไปสิบชั่วโมงก็
อืม
ถ้าภาคใต้นี่เป็นห่วงมันมันไกล
ใช่ภาคใต้ไกล อันนี้คือ
นี่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ถ้าไม่แวะเลยนะประมาณแปดชั่วโมง
ถ้าไม่มีเด็กเราก็ไปด่วนมาด่วนได้เนาะ
แปดด่วนแปดชั่วโมงก็คือออกมาแปดโมงเช้าถึงประมาณสี่โมงเย็น
ก็ไม่ต้องรีบหรอกเวลาวันหนึ่งก็ไม่ถือว่าไกลหรอก
ครับ
ถ้าสองสามวันเป็นห่วง
อืม ก็แม่ก็บอกนะฮะ คือสะดวก
เออ
แม่ชินแล้วลูก
ชินแล้วชิน
<laughs>
หนึ่งหนึ่งไม่ค่อยได้อยู่บ้านแม่ก็ชินแล้วทำใจมานานแล้ว
ชินละ มามาไปไป
มามาไปไปเพราะว่า
เราก็ดูตามสถานการณ์เนาะแม่เนาะ
ก็ดูตามสถานการณ์ถ้าสะดวกก็อยากไปก็ไปถ้าแม่นกน้อยมีอะไรให้ ช่วยใช้สอยก็ไปช่วยแก
อาจไปหนึ่งเดือนสองเดือนอะไรเงี้ย
เออไปหนึ่งเดือนสองเดือนก็แวบไปแวบมาก็ได้อยู่ ก็ไม่ได้ไป
ก็ดูรูปการ
ซะเลยเนาะก็ไม่ได้ไปล่ำไปเลยเนาะก็ไปไปไปมามาประมาณนี้
ครับ
ก็ได้อยู่
จริงๆแล้วแม่ก็เคยเปรยๆนะฮะว่า
เออ
ถ้าถ้ามันเหตุการณ์โลกเศรษฐกิจอะไรมันเป็นยังไงก็
เออ
บ้านให้เขาเช่าแล้วก็
เออก็ก็ทำใจนานแล้วล่ะว่าเตรียมไว้นานแล้วล่ะว่าบ้านให้เขาเช่า
อยากจะไปอยู่ที่ไหน
ถ้าถ้าให้เขาเช่าแล้วถ้าไม่มีทางไปแล้วก็ทำบ้านอยู่
ทำบ้านเล็กๆอยู่
ถ้ามีธุระไปก็ไปได้
จะได้เป็นอิสระใช่ไหม
เออจะได้เป็นอิสระไม่ไม่ได้มานั่งขายเฝ้าขายของ เพราะว่าเราก็ชอบอิสระเนาะ
อิสระ ครั้งหนึ่งก็ว่า
อยากไปก็ไปอยากมาก็มาได้
ว่าจะไปฟินแลนด์แม่ก็ไม่ห้ามนะฮะ
ก็ไม่ได้ห้าม
จะไปไหนก็ไปแม่บอก
ก็แล้วแต่
บ้านก็แค่ว่าเดี๋ยวเราปรับปรุงไว้มันก็มีคนมาเช่าได้
เออก็มีคนมาเช่าก็เป็นเงินเป็นทองเหมือนกัน มันก็ไม่เหนื่อย
เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้อาศัยเขาเรียกว่าให้ลูกหาให้
ไม่ได้คิดต่อ
<laughs> ไม่ได้คิดต่อถึงว่าลูกจะหาให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อ่าก็เลย
ก็เวลามาก็ช่วยกันพัฒนาเวลาไปก็ไป
สบายๆนะเสีย ครับ ก็
เออ
ก็ไปดูไปศึกษา
ถ้าถ้าถ้าไม่มีที่ไปก็ช่วยกันพัฒนา
ใช่ใช่นั่นคือประมาณนั้นประมาณนั้น
เออประมาณนั้น เออ เอฟ ซี อาจจะเป็นห่วงว่าไอ้สงสารย่าหน่อยกับปู่ซ้ำ
อื
<laughs> ว่าจะให้มาพัฒนาก็ก็ใช่อยู่มีงานไปก็แล้วแต่
ม มีธุระไป
มีธุระปะปังไป
เป็นช่วงเป็นช่วงนะแม่เนาะ
เออเป็นช่วงเป็นตอนไปไปเดือนหนึ่งกลับมาสิบวันยี่สิบวันหรือจะอยู่เดือนหนึ่งไปสิบวันก็แล้วแต่นะ
อืม ครับ
ไม่ได้ว่ากันเนาะ
ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไป
เอฟซี เอฟ ซี ก็เข้าใจตามนะ
ปลูกต้นกระจับกัน
เออเดี๋ยวจะไปปลูกต้นกระจับที่ปู่เสริม
ปู่เฉลิม
เฉลิม
เฉลาเฉลาแม่
เฉลาแม่คุณท่านใจดีมากเนาะ
เฉลา ครับ ขอบคุณ
ก็จะอนุรักษ์พันธุ์ไว้ให้สืบทอดต่อไป
จะขยายพันธุ์อีก
ขยายพันธุ์
ขยายไปเรื่อยๆเนาะ
เออเราลองปลูกเนาะ
นี่มาแล้ว
เอฟซี
นี่นะฮะ
โอ้เอามาให้เยอะเลย โอ้ย ขอบคุณมากนะครับ ของโปรด
ปลูกปลูกให้เป็นเด้อ
ก็จะปลูกให้เป็นอยู่ เพราะว่ามันดูแล้วนี่
อย่าอย่าดึงแห้งอย่าดึงแห้งเดี๋ยวหากมันมันจะขาดที่เห็น
เดี๋ยวใส่ถุงเอาออกจากมือ
มันเอาเลยเนาะ
คุณ
เดี๋ยวเอาเอา
มันเอา
เหน็บได้เลยนะพ่อเนี่ย ตรงข้างล่างนี่เหน็บได้เลย
นี่ไป ตรงนี้ก็หนีบไปเลย
เสาแล้ว
ใช่
มันก็จะขึ้น
ถ้าว่ามันสั้นเพื่อนก็บอกว่าให้เหน็บตรงขอบตลิ่ง
เออ
แต่ถ้ามันยาวก็เหน็บข้างล่าง
กะกะระยะเผื่อว่ามันจะ
ให้มันติดดินอ่ะ
พ้นบัว
ครับ ให้มันติดดิน
พ้น
พ้นดินอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวจะมาปรับปรุงใหม่ดินนะเพราะว่ามันยังมีหญ้ามีอะไร เยอะอยู่จะเหน็บไว้ก่อน
ค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ครับ
โอ้ให้เยอะเลย
จะเอาเหน็บไว้ก่อน มันเอา มี มีหมากเลยนี่
เดี๋ยว
หมากก็มี
เปลี่ยนเสียหมากกัน
นี่ฮะ
ตอนนี้ก็เหน็บลึกหน่อย
อันนี้มันเพื่อนบอกว่าหนึ่งก้อนเนี่ยมันมันมันมีสามอันใช่ไหม
เออเออสามัน
เนี่ยมันได้ตั้งสามอย่างเนี้ย
เออ ก็บีออกไปอีก
ก็ก็จะจะดูว่าจะ
แต่
ก็เด็ดออกไปอีก
<laughs> แต่ว่าเราก็เหน็บอันละอันนั่นแหละ
ละนี่แหละเนี่ย
เหน็บว่าในอันละอันนั่นแหละเดี๋ยวมันขยายอ๋อใช่ใช่แม่
นี้ก็เหน็บ
นี่เราก็เด็ดตรงนี้ไง
พ่ออย่างนี้ ใช่เดี๋ยวตรงนี้
ทางนี้เราก็เด็ดตรงนี้
เออไว้ละเดี๋ยวจะจัดการ
อืมใช่ใช่
เออ
<laughs>
มาเผื่อว่ามันอย่างน้ำพอดีจะได้
ครับ ใช่แม่
จะได้ไม่เกยตื้น
ครับมันจะได้ไม่ลอยหายไป
อืม
อันนี้ได้เลยเนี่ย
มันก็คล้ายๆกับบัวนี่แหละ
แค่กับบัวแค่แค่ให้มันโดนพื้นโดนโดนน้ำหน่อยเอ้ยโดนโดนดิน
เออให้มันโดนน้ำมันจับดินหน่อย
จับดิน
อืม
ลอยนะฮะกลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะเอฟ
ค่ะ
ซี
ถึงบ้านแล้วขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจเมเดย์แล้วก็หลานหลาน
ครับ
ที่ไปอยู่นั่นอบอุ่นทั้ง เอฟ ซี ทั้งย่านกย่าทิพย์ให้ความดูแล
ทุกคน
ดีทุกท่านนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยว อีกแป๊บหนึ่งนะให้พ่อแต่งตัวก่อนเดี๋ยวเราจะเดินทาง ไปด้านหลังนี่เองก็ จะไปปลูกต้นกระจับนะฮะลองดูโซนนี้เขาไม่ค่อยมีใครปลูกนะฮะเมื่อกี้ก็คุยกับแม่เรื่องเป็นยังไงถ้าแบบว่าลูกๆไป เที่ยว ไปฝึกงานที่พิษณุโลกนะฮะ เอฟ ซี คงในลักษณะประมาณว่า ไป เที่ยวไปฝึกงานนี่แหละเอาตรงๆก็คือเหมือนกับว่าที่พิษณุโลกเนี่ยมันมีที่ หนึ่งเที่ยวเยอะนะฮะอันที่หนึ่งเราสามารถที่จะ ไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้แบบ แบบไม่ไกลเมืองอ่ะเยอะมากเลย เอฟ ซี ผมไปแล้วผมรู้สึกว่าอิจฉาคนที่พิษณุโลกนะฮะมันมีที่เที่ยวให้เยอะแค่ขับไปประมาณออกนอกเมืองไปมันก็มีน้ำตกมีอะไรแล้วอันนั้นคือเรื่องที่หนึ่ง คือมันจะมีคอนเทนต์อะไรเยอะแยะมากมายเลย อ่าก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ทั่วไปนี่แหละไปเที่ยวอันที่สองก็คือไปฝึกงานกับแม่นกนะประมาณสองปีอ่าย่านกก็จะ หยุดวางมือเพราะว่าก็เหนื่อยกันหลายคน คนที่ร่วมงานกับย่านกเนี่ยหลายๆคนเนี่ยถ้าหากว่าดูในคลิปก็จะ เห็นว่าก็อายุมากอันนี้ย่านกเป็นคนเล่านะฮะย่านก แล้วก็อยากอีกสองปีอาจจะเริ่มวางมือลงนะฮะ เราก็อาจจะไปในช่วงที่มีช่องทางที่เราจะไปศึกษาแค่ไปเดินดูไปศึกษาแนวคิดก็ได้ความความรู้แล้วนะฮะ เอฟ ซี ได้ความรู้แล้วในในขณะที่เป็นช่วงโอกาสที่ย่านกตอนนี้เนี่ยคืออ่ามีโอกาสให้เราลองไปไปดูนะฮะย่านกก็ มอบที่ดินมาให้ อ่าอยู่โครงการนะฮะเป็นโครงการโครงการหนึ่งก็ให้ผมลองอ่าทำดูตอนนี้ลอง เช็คดู ลองศึกษาดูนะฮะก็กำลังค่อยๆศึกษาอยู่ แล้วก็ ก็มีที่ดินในในนั้นแหละมันมีทั้งเป็นบ้านแล้วก็ที่ดินฮะมี เอฟ ซี ติดต่อเข้ามาตอนนี้เนี่ยก็หลายคน จากต่างประเทศ ก็มีกลุ่มที่อยากซื้อบ้านก็มีกลุ่มที่อยากได้เป็นที่ดินเปล่าๆก็มีที่ ของย่านกตรงนั้นน่ะสวยมากเพราะว่า ย่านกทำเป็นลักษณะเป็นโคกหนองนา โอ้มันเยอะแยะมากมายเลย เอฟ ซี เล่ากันไม่หวาดไม่ไหวนะฮะคือผมเนี่ยเป็นคนที่ไปไปมาๆระหว่างบ้านกับที่อื่นอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยความเคยชินของแม่กับพ่อเนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอ่า อ่าผิดปกติอะไรนะคือเป็นปกติไปที่นั่นที สองสามปีแล้วกลับมาสองสามปีไปที่นั่นทีมีคน เคยดูดวงให้ผมนะว่าผมน่ะดวงก็คือไม่ค่อยจะได้อยู่บ้านหรอก ก็จะไปที่โน่นทีเท่านี้ทีนะฮะจะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ก็ เอาเป็นว่าถ้า ยังไงเนี่ยพ่อกับแม่เขาก็ ชินแล้วนะฮะแล้วช่วงนี้เนี่ยมันก็มี โซเชียลมีการทำคลิปลงทุกวัน พ่อกับแม่ก็เห็นทุกวันนะฮะว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วการเดินทางเนี่ยมันแค่แปดชั่วโมงออกมาตอนเช้าประมาณช่วงบ่ายๆบ่ายเย็นๆหน่อยก็ถึงบ้านแล้วนะฮะเดินทางไม่ไกลมาก ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวดูพ่อปลูกต้นกระจับก่อน มาดูปู่สำนะฮะ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากกับการปลูกต้นกระจับนี่
ลมดีป่ะพ่อ
โอ้ เอาออกมาแล้วนะฮะ
เอาออกมาเด็ดเด็ดเด็ดที่ล่ะ มันจังได้หลาย
ออกมาแล้ว
สำจะทำให้ดีที่สุดอะ
<laughs> มาถึงแล้วนะฮะ เอฟ ซี ตอนนี้มาดูปู่สำปลูกต้นกระจับนะฮะรู้สึกว่าปู่สำมาตื่นเต้นมากเลย โอ้
นี่ลุงบอกว่าให้เหน็บเหน็บเหน็บปลายลงเลย
เนี่ยปลายลงเลยใช่
เอาเอาใบมันลงดีๆเนี่ย
นะ
ปีนใบมันดีๆเนี่ยมันทับ
แม่บอกว่าให้ปีนใบขึ้นดีๆหน่อย
จัดใบให้มันดีๆหน่อยที่มันเป็นเป็นง่ามเป็นง่ามแล้วก็เด็ดออกมันจะได้หลายพุ่ม
นะพอดี เดี๋ยวมันแผ่มันขึ้นก่อน
มันจะได้แผ่
ก็เอา
ถ้าถ้าลึกมากก็จะ รากจะไม่ถึง
ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วค่อยเติมน้ำเข้ามา
ไปมึงเจ้า
ถ้ามันเป็นหลายงาเราก็เด็ดออก เออนี่นี่งาเดียวเราเด็ดดำลงไปเลย
ดำลงไปเลยนะแม่นะ
ปักลงไปเลย
อันนี้เนี่ยมันต่ำอันนี้
ตัวนั้นมันมีสองอันแล้วก็เด็ดที่ล่ะ
เออแดดออก
เออ ดำห่างๆไป
เหมือนดำนา
ใบมันปีนน่ะใบมันปีนน่ะเอาใบมันลงหน่อย กออื่นกออื่นเออช่วยช่วยมันหน่อยมันพลิกไม่เองไม่ได้ดิ
โอ้ ต้องแบบนี้เนาะแม่เนาะ
เออ เดี๋ยวมันก็แข็งแรงมันก็ ตากออกไปเอง
แถวนี้เขามี ต้นคนขายต้นกระจับไหมแม่
ไม่มีบ้านเราไม่มี
โอ้
ก็เพราะอย่างนี้แหละแม่บอกพ่อว่ามานอนเฝ้าเนี่ย
มานอนเฝ้า
เดี๋ยวก็เอากระสอบมาใส่ไว้ <laughs> บ้านเราไม่มีนะนี่
มันดูอะไรหน่อยเนาะ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อน
โอ้ยก็ดำได้อยู่
เดี๋ยวทำ
เดี๋ยวจะลองทดสอบดู
มาขยาย
ขยายขยายไป
ให้เต็มสระเลย สระทุก
เดี๋ยวมันแผ่ออกมาแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนี่
นี่ มันจะเกิดตามตุ่มนี่แหละ
บีออกบีออก
ลุงบอกว่าถ้าเอาแบบว่ากินได้แล้วเนี่ยคือ มันจะเอาพันธุ์ไม่ได้
เอาไป โอ้แมนบอ
อันนี้สั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปปลูกใส่กระถางเนาะ
ใส่ตะลิ่งใส่ตะลิ่งได้ถ้าสั้นๆนะมันบอกว่าเสียบใส่กับตะลิ่ง
เนี่ยตอนนี้ก็ใช้ถังหมดละ
ใส่กระถางไว้ก่อนเนาะ
อืม เอ่อนาย่านกไหม
เห็น
เป็นยังไงบ้างโอ้กว้างเนาะ
เออ
แกทำครบเนาะ
ทำครบวงจร
ครบวงจร
ข้าวข้าวแกใส่พันธุ์อะไรไม่รู้ ข้าวนาปังเนี่ย
ข้าวที่นู่นทำได้ปีละสาม
สามครั้ง
สามครั้ง
แสดงว่าอายุข้าวก็ร้อยวันแค่นั้นเองมั้ง
สี่สี่เดือน
อืม
ร้อยวันใช่ไหม
เก้าสิบวัน
ที่บ้านเราร้อยยี่สิบวัน
ประมาณนั้นแหละแม่
ของเรานี่ก็งามคงพอแล้วพอมัน
บ่
คอยดูนะครับผู้สำทำเกษตร
วันนี้
เยี่ยม
วันนี้มาปลูกหมากกระจับ เริ่มทำนาหมากกระจับนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวมันแผ่พันธุ์ออกมานี่แล้วก็มาขยายอีก
นะครับวันนี้มาเรียบร้อยนะครับ
ครับ ไปดูข้าวเลย
โอ้ข้าวเริ่มออกรวงแล้ว
ข้าวมันมันออกร่วงดอกส้มก็แล้วอีกเดือน
เมื่อกี้ก็ปลูกลงทีละกอทีละกอนะฮะกับพ่อ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแห่งแรกๆของจังหวัดนะฮะไม่ค่อยเห็นใครปลูกเท่าไหร่ มันจะได้หรือไม่ได้เราก็ไม่รู้ ก็ ปลูกอย่างที่คุณลุงบอกนะฮะก็คือ ถ้ารากยาวๆเนี่ย ผมก็ ปักลงกับพื้นนะฮะแต่ถ้ามันสั้นเนี่ยผมก็เอาไปเก็บไว้ละ เอาไปเก็บไว้ปลูกในกระถาง ก็ลองดูรอดู มาลุ้นว่า อีกสัก สองสามอาทิตย์เนี่ยจะยังอยู่ไหม จะเขียวขึ้นไหมนะฮะ โอเคนะครับพ่อกับแม่จะชอบจะลอง พ่อกับแม่จะชอบลองอะไรใหม่ๆดู ประมาณนี้ มีความคิดแบบว่าค่อนข้างทันสมัย อะไรแปลกๆใหม่ๆเนี่ยชอบทำนะฮะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เออ โอเคนะฮะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้มาปลูกต้นกระจับน่าจะแห่งแรกๆของอำนาจเจริญนะฮะ เอฟ ซี โอเค